ดังนั้นการสังฆทานในแต่ละครั้งแต่ละครานี่ก็คือการให้ ไม่ใช่ทำเอา ไม่ใช่เป็นการพอกพูนบุญให้มากขึ้นกุศลให้มากขึ้น เพื่อจะได้เตะเข้าประตูตัวเอง นี่คือการโปรดสรรพสัตว์ ทำให้กับทุกท่านทุกภูมิทุกชีวิตจิตวิญญาณให้พ้นจากทุกข์ทั้งหลายพ้นจากความยุ่งยากทั้งหลายพ้นจากความติดขัดข้องคาทั้งหลาย ให้มีอานุภาพขึ้นมามีพละกำลังขึ้นมาที่จะออกจากกลไกแห่งกรรมที่ปิดกั้นตนเองอยู่ในภูมิหนึ่งชั้นใดก็ตามที เป็นการโปรด ไม่ใช่ทานแบบเอา แต่นั้นมันจะไม่ใช่ในลักษณะของการบำเพ็ญบารมีเพื่อเอาบารมี นี่มันเนื้อหาของการโปรดตลอดกาลตามพุทธมหาโพธิสัตว์โลก ไม่ใช่ตามแบบฉบับของปุถุชนที่คิดกันเอาว่าทำบุญเอารักษาศีลเอาจะได้ดีมีความสุขแล้วไปสวรรค์ ไปทำไมล่ะสวรรค์ ที่ไหนมันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละเมื่อยึด ที่ไหนก็ดีจังทั้งนั้นแหละมีอายุรกรรมชั่วคราวทั้งหมด เพียงแต่ว่าที่ไหนมันจะใช้กรรมนานกว่ากันเท่านั้นเอง แต่นั้นใน31ภูมิหรือเรียกภาคส่วนพิเศษของการใช้กรรมเนี่ยมันเป็นที่ใช้กรรมชั่วคราวทั้งนั้น ของสรรพสัตว์ที่ยังหลงเกาะแกะอยู่ ยังไม่วางตัวมันเองไง มันยังตัวมันเองในสิ่งนี้สิ่งนั้นอยู่ก็เรียกว่ามันเอาตัวมันเองเข้าไปเกาะไปแกะอยู่ มันก็มีที่รองรับการใช้กรรมทั้งนั้นแหละกรรมมันก็จะจัดสรรไปเองแหละว่าจะใช้กรรมแบบไหน ตามสภาพของจิตก่อเกิดกรรมนั่นเลย ตามที่มันติดตามที่มันยึดนั่นแหละ จะไปไหน รักษาศีลนี่จะไปไหน ทำบุญทำทานนี่จะไปไหนเหรอ เพื่ออะไร นี่มันเป็นเนื้อหาของการสงเคราะห์ลูกมาจากพุทธมหาโพธิสัตว์ แต่เอามาบิดเบือนกันในรุ่นหลังเองทำเพื่อเอาสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ทำเพื่อได้มาก ตอกย้ำแต่โลภะตัณหา อัตตากันเข้าไปในสิ่งนี้ แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรโลกก็เห็นแก่ตัวเหมือนเดิม อยู่ในชั้นไหนภูมิไหนก็ยังติดของตัวเองอยู่เหมือนเดิมนี่ แล้วก็แคบอยู่แค่การหลงเสวยผล อันมาจากการที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลได้เสียสละกับพุทธมหาโพธิสัตว์แม้เพียงเล็กน้อยบ้างมากบ้าง แล้วก็ไปหลงเสวยผลหลงใช้ผล แคบอยู่แค่ตัวเอง สักหน่อยก็หมดอีกแล้วหมดวาระกรรมอีกแล้ว ก็เปลี่ยนภูมิเปลี่ยนชั้นไปตามวิถีกรรมอื่นกรรมชนิดอื่นต่อไปอีก มันจบที่ไหน สรุปทุกอย่างลงสู่การวางตัวมันเองลูก จิตก็คือไม่ต้องไม่ตั้งไปเลยจิตก็คือไม่ใช่การคอยเริ่มคอยจบในตัวมันเองแบบไหนไปเลย ลูกก็จะตรงต่อการยุติสมุทัยในตัวเอง จิตก็ตรงต่อการที่ไม่ต้องมาคอยเริ่มคอยจบแบบไหนในตัวมันเองไปเลย เรียกว่ายุติเหตุยุติสมุทัยในตัวมันเองทั้งหมด ก็นิพพานอยู่แล้วทันที ทันที โส